กล้อง
ว่า
กล้อง
ว่า
จะถ่ายไหมงานอะ
พูดเดี๋ยวก่อนแม่ขอสวยก่อนเหมือนเจนนี่ไหมลูก
ไม่กบ
ตัวทำไง แล้วใครเหมือนสุดตรงนี้เอา
เมย่าเ
อ๋อเล ยเข้าช่วงใหม่ของเราดีกว่าแม่
ออ
ตุ๊ดเมาท์ชะนีมอยค่ะรายการที่พาทุกคนนั้นเมาสนั่นสั่นประสาทค่ะคุณขาตกใจพี่เหรอไม่ตกใจสิคะ พี่เหมือนเลยนะสรุป
เหมือนกบ
ก่อนที่จะว่าดิฉันเหมือนกบนะคะเรื่องการแต่งตัววันนี้คุณขากันซีนไม่ไหว
ยังไงคะอ๋อ
คุยกันว่าฟิล์มชมพูคุณผู้ชมแต่งชุดหวานมาแต่งเนื้อค่าดูกับแม่จริง
จะบอกว่าจริงๆเนี่ยไม่ได้รู้ว่าจะถ่ายรายการเลยนะคือนี่ชุดอยู่บ้านคือตื่นมาบนตามเด้งเลย
อุ้ยเลิศนะแม่ดีใจด้วยแม่ดีใจด้วย
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องมีและก็น้องเมย่าค่ะ
งง
คุณผู้ชมค่ะสองคนนี้เป็นพี่สาวน้องสาวที่ฮิตมากๆใน TikTok YouTube ต่างๆแล้วก็วลีเด็ดที่เขาพูดคืออุ๊ยเหมือนเจนนี่เลยอ่ะไหนพูดให้ฟังสิ
อุ้ยเหมือนเจนนี่อ่ะ เหมือนเจนนี่
เดี๋ยวพี่เหมือนไหมไม่เหมือนเลยใช่ไหมสรุปแล้วอ่ะโอ้พูดก็เสียใจนะคะน้องพูดอย่างนี้ก็เสียใจนะคะวันนี้ตื่นกี่โมง
ตื่นกี่โมงไหมอะ
สิบโมง
อะไรสิบ
ตื่นสิบ
อ๋อ
โมง
โมงนี่ถ่ายสิบโมงตื่นตอนไหนวะ เมย่าพี่พี่ฝนเห็นในคลิปมาเมย่าจะแบบพูดถึงพ่อจ๋าตลอดเลยหนูเป็นอะไรกับพ่อจ๋าหนูเท่งอะลุงเท่ง
เมย่าเป็นอะไร
เป็นหลาน
เมย่ารู้เท่าไหร่
สี่ขวบ
สี่ขวบน้องมีนอายุเท่าไหร่คะ
อายุสิบเก้าค่ะ
อายุสิบเก้า
น้องอายุแค่สี่ขวบฝ่านิดๆนะคะแต่ความสามารถล้นเหลือยิ่งกว่าไม่ว่าจะเป็นการแต่งหน้าร้องเพลงแล้วก็แบบการ lip sync แบบลง TikTok ที่มีแบบบีบน้องไหมคะหรือว่าสอนอะไร
เมย่าเขาจะเล่น TikTok อยู่แล้วค่ะเขาก็จะมาชวนแบบเจมีเมย่าอยากเต้นเพลงนี้
อืม
แล้วหนูก็เออเพลงนี้ฮาดีหนูก็เลยมาเต้นคู่กัน
น้องความสามารถเยอะมากแล้วตอนสี่ขวบกล้องทำอะไรอ่ะ
ใช่ กินกับนอนแม่ถึงตัวใหญ่ตอนนี้ไงแม่
อุ้ย แบบนี้พี่ว่าต้องเอาซองขาวแล้วล่ะ
ผ้าป่าแน่เลยแม่วัดไหนหนูชอบทำบุญมากแม่ล่าสุดหนูหยอดยี่สิบบาทยกตู้กลับบ้านเลยนะ
โอ้โหเลิศขอทีมงานขอใบลาออกให้น้องหน่อยนะคะ
ชอบ แม่แหมผู้ถ่ายรายการ อี พี แรกจะไล่ออกแล้วเงินเดือนยังไม่ได้เลยนะคะคุณขา
เออแซวน้องแซวน้องเย้าหยอกเย้าหยอกเมย่าเคยแบบทะเลาะกับพี่มีนปะ
แต่วซิวยาวซิวยาวยอ
เคยแบบจิกหัวกันเลยไหม
มุดไปแล้วออกไปแล้ว
เมย่า
เมย่าลูกเมย่า
เมย่าดูลูกไม่นอนนะลูกนะโอ้โห
เมย่าเคยทะเลาะกันไหม
ง่วงเหรอ
เมย่างอนเจมีเรื่องอะไร
อ่ะไปใส่
โอ้โห
เอ อกินได้ลูกกินได้ให้พี่กินไหม
กินนะกินกิน
แม่ แม่
ต้องกิน
แม่ แม่อย่าแกล้งหนูสิแม่ น้องเต้นหรือว่าแบบร้องเพลงหรือว่า lip sync เนี่ยค่ะน้องเขามีไอดอลในสนใจไหมคะเขาเคยบอกไหม
มีค่ะเจนนี่ Blackpink
อุ้ย
ให้จะกินอีกแล้วเหรอลูก
กิน
อร่อยใช่ไหมลูก
ให้กินไหม
เหมือนปะ
กินไม่ใช่เยอะ
กินเลยเธออย่าหลอกเด็กกินเลย
ตายแล้ว หลอกเด็ก
กินจริง
อร่อยลูกอืม เห็นปะไม่เห็นเนาะเห็นเปล่า
เห็น เพื่อเพื่อชีชีชีไอไอ
อ่าโอเคเดี๋ยวเรานั่งฟังน้องร้องเพลงก่อนนะคะตอนนี้
โอเคค่ะค่ะโอเค
โอ้ดีมากดีมากเพลินมากดี
เลยจ้า ร้องเพลงอะไรไม่รู้
ยา
วันวันเมย่าทำกิจกรรมอะไรบ้างตอนเช้า
ทำอะไรบ้างเร็ว
ไปไหน
เมย่ามานั่งก่อน
ทำอะไรบ้างหนึ่งสองสามทำอะไรบ้างไปทำอะไรนะ
จะขอดอกเพลงจีจีชีจี
โอ
โอเค
เออ
เคนะ
โอ้ ง่วงเลยง่วงแล้ว
พี่มีนก็ต้องแบบให้น้องเต้น TikTok ลงทุกวันไหมคะ
ถ้าวันไหนที่หนูแต่งตัวอย่างเงี้ยหนูก็จะชวนน้องมาเต้น
อืมแล้วน้องก็ยินดีเต้นตลอดเลย
ใช่น้องเขาเต้นทุกวันอยู่แล้วค่ะเต้นตลอดเลยเมย่ามานั่งเร็ว
คนเยอะคนเยอะเอ้า
เขามีเซอร์ไพรส์ของเล่นด้วยนะ
ไม่เจ็บหัวใครจิกหัวเนี่ย
เออ แดงแดง
ไม่ได้จิกไม่ได้จิกหัวความสามารถของน้องเมย่านี่แบบมีทั้งเรื่องของการเต้นเนาะการแต่งหน้าแล้วก็มีประโยคเด็ดๆด้วยไหนพูดประโยคเด็ดๆของเมย่าให้พี่ฝนฟังซิ
ออก ใช่
ตามไม่ไหวจ้า
บอกกล้อง ฟังไม่ไหว
สะบัดผมสะบัดผมให้กล้องสะบัดผมให้กล้อง
นี่นี่ คนดูอยู่นี่คนดูอยู่นี่คนดูอยู่นี่
เอ
เออ
อ
เนี่ย
บอกว่าน้องเต้นเก่งมาก
เขาอยากเต้นแล้ว
ใช่
น้องตอนนี้อยากเต้นแล้วว่างั้นแต่ว่าก่อนที่จะเต้นพี่มีแบบกิจกรรมเมย่าอยากทำกิจกรรมไหมคะวันนี้อยากทำวันนี้พี่จะให้น้องเมย่าเลือกแต่งหน้านะระหว่างพี่ก้องกับพี่ฝนอยากแต่งหน้าใครให้น้องเมย่าเลือก
อุ้ย
แต่นี่นี่
ว้ายต้องแต่งหน้า
แม่แรงมากคุณผู้ชมค่ะต้องลบหน้านะคะเขียนหน้าซีดเหมือนไก่ต้มไว้เจ้าถึงลืมไปเลยค่ะ อ่ะไปแต่งหน้าให้พี่เขาไป
เมย่าแต่งสวยๆนะ
เอาแกงแกงเลยลูกแกงเลยแกงหนักๆไปเลย
เอาครับ เอาเลยลูก
เอาแบบสวยแบบเจนนี่อะ
เอาเจนนี่ขอเจนนี่เอามาเลย
เออ
เจนนี่หนึ่ง ต้องสวยแน่เลย
สงกรานต์แล้ว
เหมือน
สวยแน่
เหมือนอาม่าแต่งตัวเข้านอนนะคะคุณผู้ชม
ต้องสวย อย่าต้องสวยอย่าอย่าไม่อยากเห็นอื
อ๋อ
โอ
มปังไม่ไหวแน่เลยอ่ะ
้
ไม่อยากดูกระจกเลยอ่ะ
นี่
กล้อง
แม่ มันเป็นแค่ปากกาเขียนกระดาษแม่อันนี้พี่ไม่ให้ได้ไหม
เอามา นั่นไง กล้อง
อันนี้ไม่ดีลูกเดี๋ยวมันแพ้นะเก็บไว้ก่อนไหมลูกเก็บไหม
ไม่ค่ะ
อ๋อ
นี่รู้ด้วยว่าต้องใช้ตรงไหน ไม่ใช่
โอเค
ระวังทิ่มตาพี่เขา
ดีดีจริงๆเฮ้ยเลยลูกเหมือนเลยเลยขอบอะ
บางอย่างสรุป
เกือบดีแล้ว
เมย่า เมย่า เมย่า
เจนนี่เลย
อุ๊ยเข้าเปล่า
เจนนี่เวอร์ชั่นเดินและลื่นนะครับคุณผู้ชม โอเค
อุ๊ยเมย่าเติมไฟให้ด้วยอ่ะ
ไม่ใช่อันนี้เรียกว่าอะไรเจ๊อะไร
เจ๊ฝอย
เจ๊
เจ๊ฝ่าย จริงเหรอ เมญ่าต้องมีทักษะในการแต่งหน้าที่ดีมากพี่เชื่อ
ใช่
เลยลูกเหมือนเลยเลยขอบอะเมญ่า อุ้ยเขาเปล่า
เจนนี่
เหมือนเจนนี่น้องบอกเหมือนเจนนี่เฮ้ยน้องบอกเหมือนเจนนี่อะเหมือนเจน
อืม เจนนี่เวอร์ชันทหารพรานนะคะคุณผู้ชม เสร็จยังลูกอันนี้เสร็จยัง
ไหน
เสร็จแล้
โอเค
ว
เลิศ
ขอกระจกหน่อยสิ
สวย
อุ้ย อุ้ยเมญ่า เหมือนแบบรถสิบล้อทับเลยอะ
สวยเหมือนเจนนี่
อยากให้ทีมงาน insert เพลงตุ้งแช่ตัวนี้ไว้เลยนะคะตรงนี้เลยนะคะ
ไม่ย่าแต่งหน้าคนนี้
เอาแต่งนี้
อยากแต่งโอเค
อ้าว
เหมือนอาม่าขึ้นนอนไหมลูก
อ่า
อ่าเหมือนเหมือนเหมือนโอเค อืม โอเค อันนี้ได้มีการบีบมาก่อนไหมคะ อันนี้มีการซ้อมจากบ้านมาก่อนไหมลูก
ได้ค่ะ
อ๋อ
อ่า
สวยใช่ไหม
สวย
เอางี้ดีกว่าวันนี้แต่งหน้าสวยแล้วพี่อยากเต้นแล้วตอนนี้อยากแบบออก step dance นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยสามารถสอนพี่ๆได้ไหมลูก
ได้ไหม เอ้ยพร้อมแล้ว
เร็วเร็ว
เมย่าเมย่าเขาแย่งสิละ
เร็ว เอาเต้นดิเต้นดิเร็ว
เมญ่า
ได้แล้วค่ะ
อ๋อมาเต้นแล้วค่ะ
เต้นยังไงอะ
เอาเมญ่าเต้นก่อนเร็วของเล่นมาแล้ว
น้องโกรธแล้ว โกรธแล้ว
ป๊าป๊า
ป๊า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 
เมียกลัวคนนี้
กลัวคนนี้ทำไมอะลูก
กลัวคนนี้
อ่ะพี่กบออกพี่กบออกพี่กบออก
ไม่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  กดออกกดออกกดออก
อ๋อ ออกไปเลยเนาะกดออกเนาะตกรอบนะลูกเนาะ
ออกไปเลย
โอ้
ของขวัญของขวัญของขวัญเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมมาของขวัญกลัวอะไรกลัวกลัวพี่กบเหรอเครียดอะไรพูดสิเครียดอะไร
เผื่อน้องเขาจะอารมณ์ดี เครียดอะไร
ไหน เป็นยังไงอุ้ยดูดิไหน
ไม่เครียดอะไรคะ
ไหนเครียดใครเครียดใครอุ้ยอุ้ยเอาแล้ว
อุ้ย
ขอโทษพี่ผิดไปแล้วลูกพี่เอาของฝันมาให้ค่ะนี่ค่ะของฝันของน้องได้โปรดเราบริเล่นนะคะน้องโกรธจริงคุณผู้ชม
เอาไหมแม่
รับเองอ่ะเมย่าแกะลูกแกะอุ้ยอุ้ยอะไร
เย้ อุ้ยอะไรเนาะ
อุ้ยแม่กล่องใหญ่ด้วยอ่ะ
อ่ะ
แม่
ไอ้อะไรอ่ะเปิดได้เลยนะ
เปิดเลยเลยค่ะ
อุ้ย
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 อะไร
อะไรอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ย
คืออะไรอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยกระเป๋า
อุ้ย
แกะแล้วแกะแกะเปิดสิ
อะไร
อุ้ยอุ้ย
โอเค
อุ้ยเลิศนะ
ชอบไหม ชอบไหมคะ
ชอบค่ะแต่
เย
อุ้ยเจ้าหญิง
้
วิขอได้ไหมอ่ะโอเคโกรธจริงนะคุณผู้ชม
ทีมงานบอกว่าน้องเคยไปแต่งหน้าให้รายการอื่นไหมน้องบอกเคยแต่งค่ะแต่ไม่เคยเละเท่านี้มาก่อน น้องรักน้องรักเออใช่
น้องรักแต่ว่าน้องสั่งให้พี่ฝนลบหน้าดิฉันเอาไปก่อนให้กลับบ้านอย่างนี้ด้วยคุณผู้ชม
โอเคสำหรับวันนี้เนี่ยนะต้องขอบคุณน้องมีและก็น้องเมย่ามากเลยนะ
โอ้
เมญ่าขอบคุณก่อนเร็วขอบคุณ
คะขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะแล้วก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะสำหรับช่วงตุ๊ดเมาท์ชะนีมอยนะคะ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
by Madam Story Channel ค่ะ
ทาเล็บ
แล้วก็อยากให้ใครมาสั่นประสาทกับเรานะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้นี้ได้เลยค่ะ ทะเลาะกันแล้วค่ะตอนนี้ให้น้องมีนกับเมย่าฝากผลงานหน่อย ตามเมย่ากับน้องมีนที่ช่องทางไหนได้บ้างคะ
ก็ฝากติดตามช่อง YouTube เมญ่ากับเจเจมีนะคะ
ได้ของไปแล้วแต่ดิฉันก็อยากได้คุณผู้ชมคะขโมยน้องดีกว่าไหนก็โกรธแล้วเอาให้โกรธเต็มที่ไปเลยพี่ขอนะลูกนะ
ไม่ได้ค่ะ
เอาแล้วอะเอา
ต่อย
ขอแล้วกันพี่ฝนน้องไม่ต้องเอาหรอกบ้านน้องเยอะแล้วแม่ ขอนะ
อืมได้สิ ฮัลโหลคุณตำรวจเหรอคะ มีคนขโมยของเด็กค่ะ รูปพรรณสันฐานเหรอคะ สูงใหญ่คือเข้ามาเห็นคนแรกเลยค่ะ รีบๆมานะคะ แล้วก็ฝากติ่งยาวๆเลยแต่เปลืองข้าวนิดนึงนะ
แม่ ไม่ต้องแจ้งแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว เครื่องสำอางที่คุณเห็นอยู่นี้นะคะก็มาจากร้าน Little Lady Cosmetic for Kids ค่ะเป็นเครื่องสำอางของเด็กค่ะคุณผู้ชมค่ะส่วนผสมแบบออร์แกนิกปลอดภัยผ่านการรับรองจากแพทย์ผิวหนังเหมาะกับเด็กน้อยวัยใสอย่างน้องมาย่ามากๆเลยแหละค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ตามข้อมูลนี้เลยนะคะ